อรุณสวัสดิ์ค่ะ Mama Haga ค่ะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นสว่างเร็วแล้วนะคะ วันไหนที่อากาศดีๆเนี่ยตีห้ากว่าๆฟ้าก็สว่างแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาเข้าครัวทำอาหารเช้าให้เด็กๆกันค่ะ
อันนี้เป็นอกไก่ที่มาม่าหมักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เอามาทำไก่สลัดนะ เอามาใส่ที่ซิลิโคนเคสนะคะ แล้วก็ใส่ไมโครเวฟ ซิลิโคนเคสอันนี้คือแบบว่า สิบห้าปีแล้วมั้งมามาแบบซื้อตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นมันดังมาก มันชื่อ รู้สึกจะชื่อเลอ เลอครูเอหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ แต่ตอนช่วงที่มามามาอยู่ญี่ปุ่นใหม่ๆ คืออันเนี้ยดังมาก แล้วป๊าป๊าก็ซื้อมานะคะ คิดว่าจะใส่ไมโครเวฟประมาณสัก อ่า ห้าร้อยวัตต์ เดี๋ยวลอง ห้า นาทีก่อนนะคะ นี่ ใส่ไมโครเวฟแบบว่าไฟไม่ต้องแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งซะก่อน ดูเหมือนไก่สลัดไหมมีความแบบนุ่มๆเด้งๆนะคะ เติมน้ำนิดนึงไม่ให้มันแห้งไปนะคะ เมื่อกี้เอาเข้าไปอบต่อ ห้าร้อยวัตต์อีกหนึ่งนาทีนะคะ นี่ ดูเด้งไหม แล้วเดี๋ยวจะรีบเอาไปล้างน้ำให้มันหยุดร้อนก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งเกิน เอาไปน็อกน้ำเย็นมานิดนึงนะคะ ไม่อยากให้มันร้อนเกินเดี๋ยวมันแข็งอะค่ะ นี่ดูมีความเด้งไหม เหมือนไก่ที่เขาใส่สลัดเลยอะ โอ้โห มาม่าลองทำมาหลายรอบมากเลยนะคะ คิดว่า อันนี้น่าจะลงตัวสุด เท่าที่เคยทำมา เอาจริงจำไม่ค่อยได้แล้วนะว่าหมักอะไรไปบ้างเมื่อคืน อืม แล้วมันก็มีรสชาติแล้วด้วยนะ ไก่ครั้งนี้คือดีมาก แต่ว่าจะจำสูตรได้ไหม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ยังไม่มีใครลงมาเลยนะคะ เรียกตั้งนานเราเนี่ย สายแล้วไหม เดี๋ยวโวยวายกินไม่ทันกันอีก เด็กๆ สายแล้วนะลูก อันนี้มาม่าทำทีนึงก็ทำเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใส่สลัดนะ ถ้าจะกินหมดเร็วๆก็ไว้ในตู้เย็นธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากมาม่าจะไว้ในช่องฟรีซนะคะ แล้วเวลาจะกินก็จะเอาออกมาวางให้ละลาย หรือว่าถ้ารีบๆก็ใส่ไมโครเวฟไฟเบาๆนะคะ ก็โอเค ออกมานุ่มเด้งดึงเหมือนเดิม จุ๊บเลยค่ะ ก็บัตแต่นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจะฝนตกจริงนะ
ดูน้องดีๆนะคะ บ๊ายบาย วันนี้เป็นเวรดูแลน้องปหนึ่งนะคะ พี่ปหกเป็นเวรดูแลน้องปหนึ่ง น้องปหนึ่งเพิ่งเปิดเทอมมาได้ ไม่กี่วัน สี่ห้าวัน ต้องมีพี่ปหกคอยรับแล้วก็แบบว่า วางรองเท้าตรงไหน เดินไปทางไหน ห้องอยู่ห้องอะไรพาไปส่งอะไรประมาณนี้นะคะ
จัดการอะไรในบ้านเสร็จตอนสายๆมาม่าก็ออกมาที่สวนใกล้ๆบ้านนะคะ งานตระเวนดูดอกไม้ยังไม่จบนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นงานสุดท้ายปิดท้ายฤดูใบไม้ผลิปีนี้แล้วนะคะ จริงๆก็ยังมีดอกไม้เหลืออีกหลายชนิดเลยนะ แต่ว่าที่มาม่าไปดูประจำประจำทุกปีก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้จะออกมาดูดอกทิวลิปนะคะ ที่มาดูอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ค่อยบานกันนะคะ วันนี้คงจะบานกันเต็มที่แล้วแหละ มาเก็บตกให้ครบๆนะคะ จะได้ไม่คาใจ ดูค่ะที่จอดรถ จำเป็นต้องสวยขนาดนี้ไหมที่จอดรถ มีความซากุระโปรยปลายด้วยนะ จอดตรงนี้เลยละกัน วันนี้มีแดดแล้ว หลังจากที่มารอบที่แล้วแบบมืดมัวมาก ต้นอะไรเนี่ย สวยจัง ตรงนี้ตรงนี้เป็นแปลงปลูกผักที่เขาให้เช่าเป็นล็อกๆนะคะ เช่าปลูกผัก แล้วจะมีร้านขายผักแบบที่ farmer แถวนี้เขาเอาไปวางขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่านะคะ รีบมาหน่อย เพราะว่าบ่ายๆน่าจะคนเยอะ พรุ่งนี้เขาจะมี Tulip Festival ที่นี่นะ น่าจะแบบผู้คนแน่นกว่าทิวลิป รีบมาซะก่อนวันนี้ คนเยอะแล้วค่ะ กำลังสวยเลย คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ ถ่ายมุมไหนมาก็ติดแต่คนนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูสวนมุมอื่นกันดีกว่า ซากุระเริ่มร่วงแล้วค่ะ สวนทิวลิปที่เราไปเดินดูกันเมื่อกี้นะคะ มองจากมุมสูงนะคะ
เห็นแวบๆมีร้านขายผักอยู่ข้างในค่ะ แผงขายผัก แอบไปส่องดูก่อน
เดินดูแล้วตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าราคาถูกมากนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะออกไปร้านอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ชาวสวนเขาจะเอาของมาวางขายที่ร้านนั้นประจำนะคะ เดี๋ยวออกไปดูกัน ตรงนี้เป็นที่ที่เขาให้เช่าปลูกผักนะคะ แบ่งเป็นล็อกๆให้เช่าค่ะ นี่ค่ะ ร้านที่เขาให้คนปลูกผักแถวๆนี้เอาของมาวางขายนะคะ มีอุปกรณ์การเกษตรให้ยืมด้วยนะ มาม่าอยากได้หัวไชเท้านะคะ ท่าทางมันดูสดมากเลยอะ แต่ว่าแต่ละหัวนี่ย้ายใหญ่นะคะ อันนี้รูปร่างประหลาดดีค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูหน่อไม้สดนะคะ มีหน่อไม้สดออกมาขายเยอะเลย ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ มาทั้งรากทั้งดิน โอเค ได้ผักมาอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวไปจ่ายเงินแล้วก็จะกลับบ้านละค่ะ กลับถึงบ้านยังไม่ทันไรเลยนะคะ คุณครูโทรมาให้มารับมิลินนะ บอกว่าเมื่อเช้านี้วิชาพละมีวิ่งเยอะนะคะ แล้วก็น่าจะจุกนะ ไปนอนอยู่ห้องพยาบาลสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ให้มารับกลับบ้านดีกว่า
หนักมากอะกระเป๋า กี่กิโลเนี่ย สอง เป็นไงคะ ปวดท้อง ปวดท้อง
นี่ผักที่เราซื้อมาเมื่อตอนบ่ายนะคะ จากร้านที่ขายของชาวสวนแถวแถว สวนทิวลิปนะ มีบรอกโคลีนะคะ เป็นดอก บรอกโคลีสองถุง ถุงละร้อยห้าสิบเยนค่ะ เดี๋ยวคิดว่าจะเอามาทำเป็นแบบบรอกโคลีอบกรอบนะคะ ที่ เราเคยไปกินที่ฮอกไกโดแล้วเด็กๆชอบนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แรดิชค่ะ เดี๋ยวจะเอามา หั่นใส่สลัดค่ะ ถุงละร้อยสิบเยน แล้วก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้เนี่ยเวลาซื้อหน่อไม้สดที่ญี่ปุ่นเขาจะให้อันนี้มาด้วยนะ มันเป็นรำนะคะ รำแล้วก็เอาเหมือนเอามาต้มกับหน่อไม้ให้มันแบบ ต้มน้ำทิ้งรอบหนึ่งอะให้มันลดความเฝื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แอบยุ่งยากนิดนึงนะในการจะกินหน่อไม้สดเนี่ย หัวนี้เจ็ดร้อยเยนนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าค่ะ เลือกอันที่เล็กที่สุดมาแล้วนะ หนึ่งร้อยเยนค่ะ แล้วดูใบสิ <laughs> ใบยาวเฟือยมาก ยังสดๆเลยนะเนี่ย มากับดินเลยค่ะ ได้เวลาเข้าครัวทำอาหารเย็นกันแล้วนะคะ วันนี้มาม่ามีหมักหมูกับชิโอโคจิเอาไว้นะคะ ชิโอโคจิมันจะเป็นข้าวหมักกับเกลือนะคะ เอามาหมักกับพวกเนื้อสัตว์นะ พวกหมู พวกไก่หรือว่าปลานะคะ หมักแล้วเนื้อสัตว์ก็จะนุ่มนะ รสชาติก็จะแบบมีความเค็มๆ มีติดหวานปลายๆนะคะ จะแบบกลมกล่อมอูมามินะ ชิโอโคจิมันจะเป็นอาหารจากธรรมชาตินะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ ส่วนซุปมิโซะวันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ไข่แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ เบสิกเบสิกเลย เต้าหู้เจ้านี้คือมีความเต้าหู้มากเลยนะคะ เนื้อแน่นๆเลยนะ เด็กๆชอบค่ะ แล้วก็ดอกบรอกโคลีที่เราซื้อมาจากร้านชาวสวนนะคะ เดี๋ยวจะมาปรุงรสแล้วก็อบกรอบค่ะ น้ำซุปดาชินะคะ มาม่าต้มน้ำกับปลาแห้งเอาไว้นะคะ แต่ว่าตักปลาแห้งออกไปแล้วนะ ปิดไฟเลยนะคะ ไข่มันจะได้ไม่แข็ง ปิดไฟแล้วก็ใส่มิโซะได้ เสร็จแล้วนะคะ ซุปมิโซะวันนี้คือ simple มาก แต่ว่าเด็กๆชอบนะคะ ถ้ามีสามอย่างนี้ ต้นหอมแล้วก็ไข่แล้วก็เต้าหู้นะคะ พริกแพงมากไปก็บางทีก็ไม่ชอบนะ <laughs> ชอบอะไรแบบ basic basic แบบนี้แหละ ส่วนมิโซะนี่มามาใช้เป็นมิโซะขาวนะคะ สีมันก็เลยจะแบบอ่อนๆแบบนี้นะ บางคนเขาก็ชอบใช้มิโซะแดงก็จะเป็นสีเข้มนะคะ หรือว่าบางคนก็ใช้มิโซะแบบสองสีผสมกันค่ะ
ส่วนบรอกโคลีอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะปรุงรสก่อนที่จะเอาเข้าไปอบนะ เอาน้ำออกให้มากที่สุด ก็อบมันใหญ่ๆแบบนี้เลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวพออบเสร็จมันก็จะเหี่ยวแล้วนะคะ อันนี้มามาก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาทำแบบนี้หรือเปล่านะคะ ที่ฮอกไกโดที่เราเคยกินน่ะ แต่ว่าลองเอามา มั่วๆทำดูแล้วก็เออมีความใกล้เคียงนะคะ ใส่น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ ผงซุปไก่ค่ะ โปรยๆลงไปนิดนึง แล้วก็เกลือพริกไทยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกนะคะ ใช้มือคลุกไปเลยให้แบบว่า โดนรสชาติโดยทั่วกัน คลุกให้น้ำมันมันทั่วๆทุกอันนะคะ แล้วก็แบบว่า เครื่องปรุงอะไรให้มันทั่วถึง ปกติมิลินไม่กินเลยนะคะ บรอกโคลีเนี่ย แต่ว่าอันนี้นี่คือแบบชอบเฉยเลย ก็เลยเป็นโอกาสอันดีให้มิลินได้กินบรอกโคลี แล้วเราก็จะเอามาเรียงใส่ หม้ออบนะคะ หม้อทอด หม้อทอด พยายามอย่าให้มันซ้อนกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ ไม่กรอบโดยทั่วถึง
โอเค แค่นี้นะคะ แล้วก็อบเลย เก้าร้อยแปดสิบ เวลาก็ให้น้อยๆไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้มามาเคยทำไหม้ไปครั้งหนึ่งละ เอาสักเจ็ดนาทีก่อนนะคะ หมูนี้เราก็จะเอาเชี่ยวโคจิออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาลงไปย่างในกระทะนะ ไม่งั้นมันจะไหม้เร็วนะคะ บรอกโคลีได้ประมาณนี้นะคะ เจ็ดนาที เนี่ยคือมันจะแบบไหม้เร็วนะคะ ช่วงข้างบนข้างบนแบบเนี้ย อันไหนที่มันไหม้แล้วเราก็จะแบบว่าหยิบออกก่อนนะคะ เนี่ยส่วนหัวหัวแบบนี้คือกรอบอร่อยมาก ชิมก่อน อืม กรอบอร่อยเลย นี่นะคะ บรอกโคลีอบกรอบ หน้าตาอาจจะดูแบบมีความสยองสยองนิดนึงนะ แต่ว่ามันอร่อยนะ มันกรอบดีนะคะ แล้วมันก็มีรสชาติด้วย
จัดเซตให้มิลินกินก่อนนะคะ พี่มิโซะไปเรียนพิเศษ แล้วก็ป๊าป๊ายังไม่กลับมาจากออฟฟิศนะคะ ก็เลยเดี๋ยวให้มิลินกินก่อนเลย เสร็จแล้วค่ะ อาหารเย็นวันนี้มีความมินิมอลมาก ใส่กิมจิให้มิลินด้วยนะคะ อยู่ดีๆก็ชอบกินกิมจิขึ้นมา
อืม
อืม
ไม่ขม
อืม เป็นไงคะ
โออิชิ
ไม่ขม กินนะ
พี่มิโซะกับป๊าป๊ากลับมาแล้วนะคะ จัดเซตรอบสองกินกันสามคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ